สวัสดีชาว GAMER ครับผม เย็นแน่ต้อนรับสู่รายการ EVA GAMER กับกิบ EVA เจ้าเก่า วันนี้ผมจะมา cast เกมดำเกริงผจญภัย หรือชื่อ Marlow Briggs and the Mark of Death นะครับพี่น้องครับ เอาละครับ ก็ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะอ่ะโอเค มีโหมด Champion Challenge Leaderboard Achievement นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับจอแป๊บหนึ่งนะ ให้จอมันเล็กนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมปรับจออะไรเรียบร้อยแล้ว ไม่เอาพันแปดสิบมาเกมนี้นะฮะ เอาไม่เอาแบบว่า render เร็วๆนะครับ พอดูได้นะครับ เอาละครับ ไปเล่น Challenge กันเลยเดี๋ยวเฮ้ยเล่น render ไอ้แชมเปญนะแคมเปญ New Game ครับ เย้มี Casual Normal Hard นะครับ เอา Normal ครับ ไม่ลุยกับดำเกริงดีกว่า ดำเกริง ดำเกริงสถานที่โบราณแห่งหนึ่งนะครับ กดเอ่อ spacebar ค้างเพื่อ skip กูไม่ skip ฮะ มาดูเนื้อเรื่องดีกว่าฮะ ดำเกริงนะเดินมากับแฟนสาวครับ
Damn, it's hot down here.
ที่นี่ร้อนชิบหายเลยห่าเอ้ย
Complaining about the heat.
เออ มองหน้ากูนึกว่าลี อ่ะ
I'm on vacation.
The Walking Dead <laughs> ลี The Walking Dead ตายแล้วมาอยู่ในนี้ครับ
I just
โอ้โห เดินมาเส้นเลือดปูดเลย ฮะแขนเขิน
wish you could have come on a different day, you know? It's not usually like this. The armed guards, the workers.
มีคนเพียบเลยฮะ
Place.
เฮ้ย EVA อ้าว กู ผู้หญิงชื่อ EVA นะครับ <laughs> อ้าว
Yeah.
กูเป็นเมียดำเกริงกันเนี่ย <laughs> ว่าตายแล้วกูเป็นเมียดำเกริงเนี่ยอ่าดำเกริงกับเมียเดินเข้ามาครับ มาคุยกับมิสเตอร์ เอ่อ เป็นเจ้าของงานนะครับ
Well, yes,
คุณบอลน้ำเหรอ เยี่ยมมาก แล้วคุณเป็นใคร ผมชื่อมาโรดิก
Marlowe's my boyfriend.
อ๋อเขาเป็นผัวฉันเองค่ะ
Visiting.
โอ้ดำเกริงเป็นผัวมึงเหรอเนี่ย โอ้ มึงชอบของดำใช่ไหม
Yes.
มึงไม่ชอบกูเหรอ แก่ๆคนละล้านอย่าง
We've recovered the last major codex, and it appears to be in remarkable condition.
งี้เนี่ย กูก็ ชอบอะนะแต่ว่าดำเกริงเขาใหญ่กว่าน่ะ โอ้ ใหญ่มากใช่ไหม
But
<laughs> มั่วใช่ ไหม
I'm afraid you're going to have to find someone else to help you with the translation. I don't think this is working out like I'd expected. I can finish out the week, but
You signed the contract.
that was before I knew what was going on here.
Now that you know, uh, I suggest you get back to work.
Hey.
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับเมียกูนะเว้ย เฮ้ย กูไม่ยุ่งกับเมียมึงหรอกอีหำ
You are not leaving here until
อ่ะมึงออกไปจากที่นี่ได้แล้ว กูไม่อยากยุ่งกับมึงหรอกไอ้ดำเกริง
Am I understood?
You can't keep us here against
กูออกไปก็ได้วะ
Come on,
ไอ้หัวล้านเลย
we're out of here.
จัดการ
Marlowe!
มาโล่ไม่นะ
Get your hands off me!
เอามือออกจากกู เอามือออกจากฉันนะ เฮ้ย ปล่อยเธอไปอู้อู้อู้ดำเกริงโดนครับดำเกริง
I'm afraid I'm going to have to let you Go. Uh, distraction in the workplace will not be tolerated. Kill the boyfriend.
อ้าวคิวผัวอีวาซะ อย่าอย่าฆ่าดำเกริงอย่า
Please.
รออะไรอยู่ อ๋อนี่ครับต้องเอานี่มาครับนี่ เคียวพิฆาต
And this is what happens when people tell me.
รู้ไหมว่าคนที่พูดกับฉันเป็นยังไง อย่าอย่าฆ่าดำเกริงเออโอ้ดำเกริงโดนเสียบ โอ้ my god ดำเกริง โอ้ไม่ดำเกริง
Save your breath, Mister
โอ้ god ไม่
There's no God here.
มึงไอ้บ้า
Now that's not very nice.
ถึงบ้าก็รักนะ
No more of this talking, please.
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย
I'm sure Mister Briggs wasn't your only loved one. And I can assure you, my reach is quite long. <laughs> Do I have your cooperation, Miss Torres?
ชื่อทอเรสเหรอ
Splendid! <laughs> Now, if you would please accompany these
เอา พาพวกเธอไปได้แล้วนะจ๊ะคุณสุภาพบุรุษทั้งหลาย
be along momentarily.
พาขึ้น ลายคอมเอ้ยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของฉันจ้ะ
Almost made it an entire day.
เอาละจัดการให้เหลือให้ด้วยเลย
Workplace accident.
ทำให้เหมือนเป็นอุบัติเหตุนะ อืม ปล่อยให้ดำเกริงนอนตากแดดอยู่นี่ <laughs> โอ้โหดำเกริงนอนอยู่นี่ครับข้ามกลางกองไฟ และแล้วหน้ากาก Mark of Death ครับกูนึกว่า The Mask หน้ากากเทวดา อ๋อมีพลังชีวิตขึ้นมา อืมดำเกริง
Sacred warrior.
เจ้าเป็นเอ่อนักสู้ดำเกริง
Free your stench of Shiva.
<laughs> นักสู้ดำเกริงโอ้ชุบชีวิตขึ้นมาครับมีใบชุบ เดียวเลยเดียวเลยใบชุบอืมดำเกริงโหด ลุกขึ้นมาฟาดฟันนะฮะ ดำเกริงกำเนิดใหม่ ดำเกริง The Newborn ว้า แทงเข้าไปในนี้ เยสดำเกริงอย่างเท่ อ่า
Dogs, they have looted the temple. Shukan Torres Pass.
ลักษณะการเล่นนะคล้ายกับเกม God of War ครับผม
Uh, any ideas?
มีฟันนะอ่าฟัน ฟันหนักฟันเบากระโดด นะครับกดกันมีกันอย่างนี้อ่า อ๋อมีเรื่องพลังด้วยนะครับ เอาละครับไปเลยกันเลยดีกว่าครับ ให้ทำการฟันป๊าบล่วงมา อ่ะตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีอะไรให้เล่นไหม ไม่มีครับ let's go เอาละดำเกริงผจญภัยได้ อือหือ
Is that another death mask?
นะครับ เพิ่มเลือด อ๋อ เพิ่มเลือดได้แล้ว ว้าว it's good อ๋อ ถ้าเกิดเกิดเก็บ red orb จะเป็นเพิ่มเลือดครับ
I don't know about this.
เฮ้ย โอ้โห นิดเดียวเท่านั้น ดำเกริงยังไวอยู่ อ่ะ โอ้โห อะไรพังวะเนี่ย รีบปีนขึ้นไปดีกว่าฮะ ชึบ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 โดดไป โดดจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่า เรียบร้อยครับ อ่า เอ้ย กด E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  ค้าง เอ้ย ไม่ใช่ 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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
This is <laughs> easy.
ใจเย็น ใจเย็น กดนี่ก่อนครับ อ่า ดันไป ดันไป
Whoop.
อืม โอ้เกือบร่วงเกือบร่วง อ๋อ พลังแห่งนี้ พลังอันนี้ทำให้ดำเกริงมีพลังพิเศษครับ มีกำลังที่เหนือกว่ามนุษย์นะครับ อ่ากระดึบไป กระดึบ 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 ลายสักเท่นะฮะ
Trust me, it's gonna be a bloodbath.
ขำมีอะไรมึงเนี่ย เรามีพลังแห่งดำเกริงอย่าไปกลัว ไป let's go ลุยไหมอุ้ยทหารมา โอ้ใช้มีดสปาร์ต้าด้วย เฮ้ย มีดอะไร มีดผ่าแตง อ่า มา มึงมีดผ่าแตงใช่ไหม
Class in session.
มา เฮ้ยจ้า combo combo มาเป็น combo อืม combo combo อืม โอ้ชีโอ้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 กำกำ อืม หนีไปไหน หนีไปไหน เฮ้ย หนีไปไหนวะ เฮ้ย มันหนีไปไหนวะ เฮ้ย อยู่นี่ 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 อยู่นี่เหรอ อ้าว ลงมา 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 อืมอืมอืม อืม เฮ้ย หนีไปไหน เอาเลือดก่อน เฮ้ย เลือด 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 ดูดจ้วบ หนีไปไหนวะ อืม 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 อืมล่วง อ่าฮะ หมุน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  ชั่วชั่วอืม เรียบร้อยอ่ะเหลืออีกตัวหนึ่งเหรอ เรียบร้อยครับ อ่าเราต้องดันรถนี่ดันไปดัน อืม ลงไปแล้วดำเกิงเกาะไหม ดำเกริงอย่างเท่ อืม โอ้โหหลบล้อครับ ไปรีบไปเอ้ยตรงนี้มีอะไรเปล่าวะ ไม่มีอะไรครับเหมือนกับให้จุด save มากกว่า ตรงนี้มีเลือดด้วย ยังไม่สนยังไม่สน อืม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  อืม อืม บาบ ยังไม่ตายยังไม่ยังไม่ตายใช่ไหมโยนแม่ง เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ บาซูก้าครับ มี อาร์ พี จี ครับ กด F ในการกันลูกกระสุนครับยิงมาดิ กันจิ๊บโอ้โหกันลูกกระสุนได้ด้วยครับ ลองฟันให้เออแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วตูม ฮ่าฮ่าเอาเลือดก่อนครับ เรียบร้อยไปได้เวลาลุยแล้ว let's go ฟัน ชั่ว ว้าว on the cable car โดดขึ้นไปชั่ว ได้เวลาลุย อืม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  เอ่อฉากอาจจะมีมึนหัวนิดนิดนึงนึงฮะเฮ้ยโดนล้มโอ้โห ลูดไปแฟบ พี่ดำเขาหล่อจริงฮะ ใครว่าคนดำไม่หล่อ เฮ้ยอะไรวะปีนขึ้นไป อ่า เฮ้ย เจอไฟเจอไฟ เจอไฟเจอไฟ อ๋อ right shift ในการหลบครับ มีการสั่นสะเทือนนิดนึงเฮ้ยหลบหลบ หลบ อ่าพอไฟหมดก็เข้าไปจ้วงเข้าไปจ้วงเข้าไปจ้วง เฮ้ย หมุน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  อืมอืม เออเชื่อเออเชื่อเออเชื่อ เฮ้อเฮ้อ ฟันฟันฟัน ฟันฟัน อืมอืมอืมกด E เหรอกด E อืมโยนแม่ง อืม อืม ไป bye bye เอา ว้าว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 อือ อ่าฮะ เรียนต่อ ดำเกิงบ่ยัน ดำเกริงมาแล้ว ดำเกิงดำเกิงจับแม่งโยนโยนแม่ม อะไรอะไร โยนแม่ง <laughs> อืม อ่า หมดยัง อุ้ยเฮ้ยมันยิงอยู่นู้นมันยิงอยู่นู้น หาหนีไปไหนไอ้หำบืด โอ้ยอุ้ย มึงมึงอาจทำอะไรดำเกลืองดำเกลืองโยนไปนู้นเลยไปบายบาย มีตรงไหนบ้างวะ อ๋อให้ใช้ปืนครับใช้ปืนใช้ปืนใช้ปืน ใช้ปืนใช้ปืน อ่าฮะ ยิงเลย อ่าต้องยิงในแถวเครื่องข้างบนครับ เรียบร้อย มีอีกไหมเจ๊ะโอ้ เพียบเลยอ่ะ โอ้ ล่วงกันเพียบแหมล่วงเป็นแมงปอเลยฮอมาเยอะนะ ถ้าหากจะรวยเนี่ยจ้างฮอมาเยอะเลย จ้างมาฮอมาให้กูยิงเนี่ย กูมองไม่เห็น เป็นไงล่ะ ดำเกินกูโหด ลวงเครลวงเคร เฮ้ยลวงมาแล้วอือหือ กด R อัปเกรดอ๋ออัปเกรดครับ เยี่ยม โอ้ ไปหาเลือดก่อน แล้วก็กระโดดปุ๊บ โอ้มีท่านี้ขึ้นมาแล้วครับ เลือดเลือดเลือดดูดเลือดจวบ ได้แล้ว เลือดเต็มแล้วครับ
Village.
ต้องไปที่ถ้ำแมงมุมเนี่ยฮะ จัมดึบดึบอ่าเกาะไป โดดเข้าไป ชึบ เข้ามาเจอระเบิดเลย อ่าเข้ามาข้างในนะครับ เฮ้ยเจอคนน่ะเอาไงดี เจอคนอย่ากลัวครับ เอ้ยเข็นนี่ไปเข็นไปเข็นไปเข็นไป เข็นไปเข็นไปเข็นไปไปแล้วตูม <laughs> เสร็จโกร ไป โอ้ ตรงนี้ต้องรอไฟฮะเป็นจังหวะฮะ อ่าไฟดับแล้วไป เลยรอด้วยดิ อ่า ไอ้รอไฟรอไฟ โดดไปจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บอ่ามาแล้วครับ มาพี่ดำเกิงมาแล้ว อืม เอ้ยเอ้ยหลบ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 ไฟหลบไฟ อืม ควงติ้วติ้ว หลบไปจึ๊บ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  อืมอืมโอ้ยโอ้มันเตะมันเตะมันเตะ อืม เอ้ยหลบหลบหลบไฟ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  โอ้โหตีน อืมตายไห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 ม อะไรเล่าโยนแม่ง นี่ตายถ้ามึง ลองลั่น อ่า หาดิมีอะไรอีกเปล่า ว้าวว้าวว้าวระเบิดอืมนั่นนะเสียเลือดเลย อยู่ดีไม่ว่าดีซน อ่าทำการกด E ย้ำๆครับ mash E ฮะ อืม ได้อารมณ์เกี่ยวได้อารมณ์เอ่อ God of War จริงๆนะ ใครชอบแนวเก็บ God of War น่าน่าซื้อมาเล่นนะ ไม่แพงไม่แพง อ่าโดดไปนี่ครับโดดไปจุดเหลืองๆเนี่ยฮะ ไป
You can use one of the ropes.
ดู โยกโยกโยก โยกโยกโยก อ่าฮะ กด E เลื่อนไปแล้วฟีบ อาชะ การอะไรเนี่ย
Marlowe, I heard from the guard that you survived.
อื
How is that possible?
ม การนี้ทำให้เธอ รอด
Legends of the ancient artifacts imbued with the power of resurrection? All the sacred warrior stuff? Can't be true, can they?
อืม
Guess I'm hopeful enough to leave you these messages. Don't worry about me. I'll do whatever Marlowe wants me
ไม่ต้องห่วงฉัน
as soon as I can.
ไม่ต้องห่วง ฉัน
Promise not to hurt anyone else.
Oh yeah
Hide these notes from me alone, okay?
I love you baby You ก็ love you จุ๊บจุ๊บ อาจจะ นี่อะไรเนี่ย แวบ เก็บพลัง กด E แล้ว mash E ย้ำๆเข้าไปเข้าไปเข้าไป อ่าเข้ามาแล้วครับ เข้ามาได้แล้ว อันนี้มีอะไรฮะ ไอ้เลือดเลือดเอาเลือดก่อน ตรงนี้อะไรครับ ไอ้ตรงนี้มีอะไรเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน อืมเราต้องทำการจัดการตัวนั้นนะฮะ แล้วก็นะ ต้องทำการขึ้นอะไรสักอย่างนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ่า ว้าวอ๋อทำการยิงเอ่อ ยิงโชกตรงนี้ครับแล้วมันจะเสียเลือด ได้เลยครับจัดไปครับ
Hydraulics are the only weak spot on this thing. Just shoot the damn thing!
โว้ ต้องรีบยิงให้มันก่อนที่มันจะ ถึงตรงที่เราอยู่นะครับ
Yeah, those things can't take much more punishment.
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนนะฮะโดนอันนี้โดนอันนี้โดนอันนี้เห็นไหมโอ้เสียวที่ผาย เฮ้ยเสียงฮอที่ไหนวะเนี่ย เสียงฮอไหนวะ เออเรียบร้อยครับ อ่าฮะ ยกขึ้นไป มาแล้วเหรอ วุ่นวายว่ะวุ่นวายว่ะวุ่นวายว่ะ อ่าฮะ ยิงอีกยิงอีก ดีมาก เสียงฮอมาแก ไม่วายใช่ไหมไม่วายใช่ไหมเออ อยากตายมาก เฮ้ยโหต้องวนหลายรอบเลยเนี่ย วนจนปวดไข่แล้วนะเว้ย อ้าวพังแล้วครับแรม พังไปหนึ่งข้างแล้ว ยิงให้พังยิงให้พัง เรียบร้อยครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอา ยิงโชกยิงโชกยิงโชก ยิงโชกยิงโชก เรียบร้อยครับ พังแล้ว หลุดมาได้แล้วเฮ้ยเจอพวกมันอีก จ้วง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  จ้วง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  อืมอืมอืม อืมโดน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 แล้วล่ะ โดนเฮ้ยเลือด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 ครับเลือดครับขอเลือดก่อน อ่ากันไว้ เฮ้ย เฮ้ย สั่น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  ฮ่าฮ่ามาอีกสิ มาแล้วครับ เออเจ้าเออเจ้า เฮ้ย โซ่อะไรอ่ะ กด P ปั๊บ อู้กด E อู้ spacebar อืมจวงไปครับว้า ช่วงนี้จะเป็นการเล่าเรื่องโดยภาพนะครับ พี่ทำทำการล้วงมือเข้าไปในช่องคนขับนะฮะ เสร็จแล้วพวกมันก็พวกลูกน้องมันก็มาครับกำลังจะฟันพี่ดำฮะ อืม พี่ดำเกิงจ้วงไอ้นี่ออกมาแล้วครับ มึงออกมา มึงดูรอยสักกูด้วย กูออกมาจากเรื่องอวตารใช่ไหมมึง อืมพี่พี่ดำเกริงฟันเขาแล้วร่างขาด อือหือตายเรียบ ไอ้เหี้ยเก็บ เก็บเออเก็บอาวุธมันแม่งนึกถึงนี่เลยครับ God of War จริงด้วยครับ ไอ้เหี้ย เครโทสร่างใหม่ เครโทสนะครับเครโทส ข้ามีนามว่าเครโทสดำดำเกริง อ่าฮะ ไป พี่ดำเกิงทำอะไรครับ อืมทำการใส่ใส่ skill ครับ ใส่ท่าระเบิดหมดเลย อือหือ ดำเกิงหนีออกมาได้ครับ พร้อมกับหน้ากากแห่งความตาย The Mark of Death เฮ้ย อันนี้อะไรครับ โอ้ มีการเอ่อ The World หยุดเวลานะฮะ โจโจ้ <laughs> ไม่ใช่ control ซ้ายกับหนึ่งนะครับ โอ้เป็นการใส่ใส่ skill ครับ Meteor Storm ครับ อือหือแร็กนาร็อกมาเลยฮะ
That's what I call some serious firepower.
มามามา เอ้ย กูมี Meteor Storm เป็นไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ Meteor Storm กู ดิ้นกันไป ดึงจวบ มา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  Meteor Storm
It's really good!
Feel the burn!
อ้าวกำอะไรเนี่ย เฮ้ยมีกันเนี่ย อยากจะไฟพี่ดำก็บอก
In case you haven't noticed, I'm a little busy here.
พลังหมด เหรอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กดไม่ได้อ่ะ อืมอืม เฮ้ยกูกูทาเท่หน่อย เฮ้ยอะไรเล่าเอาล่วงเลย เฮ้ย
What the hell?
เฮ้ย
I killed you!
กูฆ่ามึงแล้วนี่ใช่แต่กูกลับมาแล้ว
If at first you don't succeed.
ไอ้เหี้ยมันลากกูไปไหนเนี่ย เอาหัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่ม ไอ้เหี้ยเอาเคียวเอาเคียวไปเกี่ยวฮะโอ้โยกโยกโยกซ้ายโยกขวา ยกหน้ายกหลังโอ้อาจจะมองไม่รู้เรื่องนะ เออเจ้าโอ้ เรียบไลท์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  left left อะไรไลท์ไลท์ สวิตช์ left อ่ะอ่ะอะไรไลท์ไลท์ไลท์อ่ะ left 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 อะไรไลท์ไลท์ อ่ะ left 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 อ่ะ left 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 อะไรไลท์ไลท์ โอ้กูปวดหัวเนี่ย เออ left now right now โยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าจะ อืมตัดออกแล้วครับวาบ เออชิบอืม
Ah, so green, so peaceful.
มาในป่าแล้วครับ เก็บหน่อย อ่า ตรงนี้มีอะไรเปล่าเนี่ย ชึบชึบโยโยโยอัปเกรดก่อนครับ อืมสองพันนะฮะอัปเกรดอะไรได้เนี่ย เอ่อ อันนี้ดีกว่าครับใช้ใช้บ่อยมากกว่าอ่า เอาละครับผมก็ขอจบ part นี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะเจอกันใน part ต่อไปนะครับเข้าไปข้างในนี้นะฮะ จัดจ้า save ก่อนนะอย่าลืม save นะครับ อ่าบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะพี่ดำเกิง ไหนมาคุยกับท่านผู้ชมหน่อยฮะ อ่าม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 า อ่า สวัสดีครับผมดำเกริงนะครับผมมาเล่นนี่พวกคุณดูนะครับ ดีจ้ะ <laughs> บ๊ายบายครับแหมเกียน